เราเลยยิ้มพอม่อเมื่อเวลาเขาว่าถอยคำของแต่เจ้าเขาต้องรีแลกซ์โมเมนต์เขาเหตุด,ด้วยความกลืนใจของเจ้าบูมาสรุปมวลมวลเราก็สรุปแล้วเนี่ยอันนั้นมันสรุปได้สิ่งที่เราแล้วเขาเียนหู้เนี่ยเขาได้เียนหู้อย่างในวิถีชีวิตของบูครับเรียนหู้โนอาเป็นคนดี แล้ว,ลวคนอื่นหัวขวัแล้วบอหัวหัวย้อนอย่างหัวย้อนแล,แล้วเห็นเรัือแล้วก็บอกว่าเจ้าคือคนผีบ้าเอออืมหน้ามั้งไหนสิมาทั่วมันบอ,อ,อขาเจ้าเย้ยเราแบบนะั้นเป็นบอเราวันนี้อยู่ในเหงอหันมีจะคนอยู่ในเหือมีมีผยแดงมีลูกของโนอาสามคนออและได้มีเมียโนอาแล้วก็ได้มีโนอา เออและะ้วก็เดมิสัตและะ้วก็เดมิสัตต่างๆนะนะวันนี้หลังจากนั้นโนอาอยู่ในเหือหันจับมือวันนี้สี่สิบมืดสี <40 S 2> <40 S 1> ่สิบคืนโอ้หลังจากนั้นเกิดยังขึ้นลราเปลีนอากาศบ้าฝนฝนตกฝนตกน้ำท่วมแล้วอ่าหลังจากนั้นโนอาในใี่ใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ในเนหือสี่สิบมืดเราอยู่จังหน่อยอยู่เรามีอาหารกินบ้าง <c oughs> นี วันน like yeah. okay. so ี้โนอ่านแล้วยำเก่งพระเจ้าบอยำเก่งเห็นแนี้ยเนี่ยเหรอแสดงออกแล้วเนี่ยว่าเรายำเก่งพระเจ้าเราเราอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าและอย่างอีกอันที่ว่าลูกว่ามาเมื่อกี้นี่ว่าเหตุผลในการที่เรายำเก่งพระเจ้าดับดับดับมีนี่นี่นี่แล้โบแค่คนอื่นเหรนะ